สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ Channel Media นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของที่ไปซื้อจากเจมาร์ทกันนะคะ ถ้าพูดเร็วพูดผิดไปหน่อยและถ้ามีเสียงอะไรต้องขอลบ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะฟิล์มใกล้เต็มแล้ว ค่ะ ก็ไปดูอย่างแรกเลย ค่ะอย่างแรก ก็จะเป็น นี่ค่ะที่เป็น ตามนี้เลย แป้งเย็นเภสัชกลิ่นคามิล่า คามิล่าอโรมา ก็ไปดูอย่างที่สอง ค่ะอย่างที่สองนะคะก็จะเป็น นี่เลยเป็นกลิ่นใบเตยตาวินเนอร์ ตาวินเนอร์ ไปดูอย่างที่สามเลยนะ ค่ะอย่างที่สามนะคะก็จะเป็น
แม่นหยังล่ะพาสปอร์ตติล่ะ
ก็จะเป็นกระปุกนะคะ แล้วก็จะเอามาใส่สลามกันนะคะ นี่ ก็จะมีสิบสองกระปุกนะคะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ รีวิวนะคะก็จะมีแค่สามอย่างเท่านั้นนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย